ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Lorelai นะครับ นี่คือบทที่ สาม ครับ ซึ่งมีชื่อบทว่า Second Chance โอกาสครั้งที่ สอง ครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้เห็นชีวิตของ Lorelai ใน part ของการทำงานของเธอ เธอได้เริ่มงานใหม่ ก็คือการเป็นผู้ดูแลนะครับ ผู้สูงอายุในบ้านพักคนชรา ก็มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นที่นั่น ได้เห็นความเป็นไปของหญิงชรามากมายที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ มีคนตายเมื่อไหร่ก็ได้ในบ้านหลังนั้น คือก็เธอก็ได้ใกล้ชิดกับความตายมากขึ้น พูดอย่างนี้แล้วกัน ตั้งแต่วันแรกที่ไปทำงานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิต แต่ว่าที่น่าแปลกก็คือผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อเกรธาเนี่ยได้กระซิบบอกเธอก่อนว่าวันนี้เธอจะตาย แล้วจะมีคนมามอบโอกาสให้เธอ เธอต้องคว้ามันไว้ แต่อย่าทำสัญญากับปีศาจ เพราะปีศาจจะชนะเสมอ เกรธาที่เป็นวิญญาณอ่ะที่เป็นศพอ่ะก็จูบปากกับ Lorelai ด้วยนะครับ แต่นั่นอาจจะเป็นนิมิตที่เธอเห็นคนเดียว เพราะว่าเพื่อนๆร่วมงานเธอไม่เห็นด้วย แล้วนั่นแหละครับ พอย้อนความเสร็จก็ได้เห็นแล้วว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันเดียว แล้วเกรธาตอนแรกผมสงสัยว่าเป็นตัวละครในภาคไหนก่อนหน้านี้หรือเปล่า ก็ไปเช็คมาแล้วรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ เป็นตัวละครที่เพิ่งโผล่มาในภาคนี้เลย เพราะว่านางเอกของภาคแรกใน The Cat Lady เนี่ยชื่อว่าซูซาน ส่วนภาคสองผู้ชายที่เป็นตัวละครเอกก็คือโจเดวิส ไม่เกี่ยวกัน วันนี้เราตื่นขึ้นมาครับ ตามสัญญาของคลิปที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาทิ้งโน้ตไว้ให้นะเจ้าของบ้านบอกว่าถ้าเธอตื่นขึ้นมาเดี๋ยวเธอจะเจอฉันเอง ตอนนี้เราตื่นแล้ว
Looks comfy enough, but it's gonna be hard to sleep with all these mannequins staring.
เราไปหาเจ้าของบ้านกันดีกว่า ซึ่งถ้าเป็นคนเดียวกับภาคแรก The Cat Lady เจ้าของบ้านก็คือ The Queen of Maggot หรือว่าราชินีหนอนเน่า เป็นปีศาจที่แบบมอบโอกาสที่สองให้ แต่ก็แลกกับอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างต้องต้องดูกันต่อไป ผมไม่รู้ว่าภาคนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ประตูนี้ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ลงข้างล่างกัน นี่ ไง
Don't be shy. Come in, Lorelai.
อ่ะ ไม่ต้องอายนะ จ๊ะมานี่สิลอเรไล
I'm cooking you a stew.
ฉันทำสตูให้เธอทานอยู่นะ
What?
อะไรนะคะ
It's about time you had a nutritious home-cooked meal, don't you think?
มันได้เวลาที่เธอจะทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
But what is this place?
แต่ว่าที่นี่คืออะไรอะ คะ
And who are you?
แล้วคุณเป็นใครอะ เจอกันแล้วว่ะ ขนลุกเลยเฮีย
This house is my humble kingdom.
บ้านหลังนี้คืออาณาจักรน้อยๆของฉัน
And I'm your new best friend.
และฉันคือเพื่อนคนใหม่ เพื่อนรักของเธอยังไงล่ะ
I knew your mother.
ฉันรู้จักแม่ของเธอดี
And your father.
แล้วก็รู้จักพ่อของเธอด้วย
And now I'm getting to know you,
และทีนี้
Lorelai.
ฉันจะได้รู้จักกับเธอให้มากขึ้นแล้วนะ Lorelai ก็พ่อกับแม่ตายไปก่อนแล้วไง ก็เลยได้มาเจอคนที่ตายเท่านั้นถึงจะมาที่นี่ได้ ประมาณนั้น อ้าว ที่นี่ที่ไหนอะ แล้วเรามาโผล่ในถ้ำครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ เดินไป สิ เทียนนี่หยิบไม่ได้นะครับ นรกวะเนี่ยไอ้เหี้ย มีลาวาด้วย นี่ถ้าเป็นความเชื่อไทยคือนรกแน่นอน แดงๆอย่างนี้ แดงๆร้อนๆ เดินมาแล้วครับ มาเจอกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แท่นบูชานะครับ ซึ่งมีคุณป้านั่งอยู่ด้วย
They call me the Queen of Maggots.
นี่ไง พวกเขาเรียกฉันว่าราชินีแห่งหนอนเน่า
I rarely let people in.
ฉันไม่ค่อย ปล่อยให้คนเข้ามาที่นี่หรอก
They have no business here in my place of rest.
นะ ถ้าพวกเขาไม่มี ธุระ
But I thought that for you, I'll bend the rules
แต่ สำหรับเธอแล้วฉันแหกกฎให้เลยนะ
and give you some of that motherly love poor Miranda failed to deliver.
แล้วฉันจะมอบโอกาสบางอย่างที่แม่ของเธอมิรันดาพลาดไป
For me? Why?
สำหรับฉันเหรอ ทำไมล่ะ
See, I've been around a long time.
รู้อะไร ไหมฉันอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว
Born out of darkness to burrow my tunnels deep in the wicked human hearts.
ฉันเกิดออกมาจากความมืด แล้วก็ขุดเส้นทางเข้าไปในหัวใจอันดำมืดของมนุษย์
But your heart is different, Lorelai.
แต่หัวใจของเจ้าเนี่ยมันแตกต่างออกไปนะลอเรไล
Because you're a survivor.
เพราะว่าเธอน่ะเป็นผู้รอดชีวิต
A survivor?
ผู้รอดชีวิตเหรอ ฉันเนี่ยนะ
I certainly did not survive my throat slashed open with a sharp piece of glass.
ฉันไม่เห็นจะรอดเลย คอฉันโดนขวดบาดตายมาเนี่ย
Sometimes dying is not the end.
บางทีการตายก็ไม่ใช่ จุดจบ
Don't you know that, Lorelai?
เธอก็รู้ไม่ใช่หรือไง Lorelai
Bullshit!
เลอะเทอะ น่ะ
Where's my dad then?
งั้นพ่อฉันอยู่ไหนล่ะ ถ้างั้นน่ะแม่ล่ะอยู่ไหน
Where's Mom? Gone.
ไปแล้วใช่ไหมล่ะ
Now I'm gone too.
พวกเขาตายไปแล้ว แล้วตอนนี้ฉันก็จะตายแล้วเหมือนกัน
Perhaps you are stronger than them.
ดูเหมือนว่าเธอน่ะจะ แข็งแกร่งกว่าพวกเขานะ
After all, when someone's will is strong enough,
เมื่อความต้องการของใครบางคนแข็งแกร่งพอ
even the death cannot stop them.
แม้แต่ความตายก็หยุดพวกเขาไม่ได้
I think you are really overestimating who I am, stranger.
ฉันว่าคุณประเมินฉันสูงเกินไปนะคะ คุณผู้หญิง
And who are you, really?
แปลกหน้า ถ้างั้นเธอเป็นใครกันแน่ล่ะจริงๆแล้ว
Who do you see when you look in the mirror,
เธอมองเห็นใครเวลาที่เธอส่องกระจก
Lorelai?
Lorelai อืม ก็คืออย่างนี้นะครับกำลังคุยกับ The Queen of Maggot เธอบอกว่าพ่อแม่ของ Lorelai เนี่ยฉันรู้จักดีแล้ว ฉันเจอเขามาหมดแล้ว ตอนนี้ฉันจะทำความรู้จักกับเธอบ้าง แต่ Lorelai ยังไม่เชื่อครับ คือ Queen of Maggot บอกว่าต่อให้บางคนที่มีแบบความปรารถนาแรงกล้า ความตายก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ Lorelai บอกอย่าประเมินฉันสูงเกินไป ฉันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นหรอกฉันก็ตายอยู่นี่ไง ฉันก็พร้อมจะไปแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย ทีนี้เราตอบได้ครับว่าเราคือใคร เพราะว่า Queen of Maggot ถามว่าเธอเห็นใครในกระจกล่ะคำตอบแรกครับ just a normal person แค่คนธรรมดาที่มีความทะเยอทะยานธรรมดาที่อยากจะมีชีวิตที่เงียบสงบ ข้อสองไม่รู้สิ ฉันเห็นใครบางคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองคือใครและต้องการอะไรด้วยซ้ำอันที่สามคือฉันเห็นผู้หญิงที่ตายแล้ว เด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ อันที่สี่คือฉันเห็นใครบางคนที่เกือบจะหนีรอดออกไปได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ หลอกตัวเองว่าสิ่งที่เธอทำมันจะได้ผล ก็คือการที่เธอแบบไปหางานใหม่เก็บตังค์พยายามจะออกไปจากบ้านเก่าแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถจะทำได้ครับ เธอคิดว่าเธอหลอกตัวเองอยู่ สุดท้ายคือบางทีฉันอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตจริงๆก็ได้ เพราะว่าฉันก็อดทนผ่านกับเรื่องแย่ๆมามากมาย แล้วฉันก็ยังอดทนมาไหวอยู่ ตอบแบบไหนดีครับ ตอบแบบแรก เป็นแค่คนธรรมดา
Just a normal person.
ที่มีความ
Simple ambitions for a good, quiet life.
ปรารถนาธรรมดาที่อยากจะมี ชีวิตที่สงบสุขอ่ะ ก็เธอก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ เธอเป็นแค่ผู้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการจะมีชีวิตธรรมดา ไม่ได้อยากจะมีครอบครัวแตกแยกหรืออะไร
A life of my own,
ชีวิตของฉัน เอง
away from that toxic place I called home.
ที่อยู่ห่างไกลจากเรื่อง แย่ๆที่เรียกว่าบ้าน
I was ready to work hard,
ฉันพร้อมที่จะ ทำงานหนัก
to commit, to accept that I'm just this insignificant tiny thing in the world that doesn't care.
เพื่อที่จะ ผูกมัด เพื่อที่จะพิสูจน์ว่า ฉันเป็นแค่สิ่งเล็กๆที่โลกไม่เคยแคร์
But for me, it would have been enough.
แต่สำหรับฉันแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
A job,
แค่มีงาน
a little place of my own.
แค่มีสถานที่เล็กๆของตัว เอง
One day,
และสักวันหนึ่ง
a family.
ที่จะได้มีครอบครัว
I would have built a good home for my children.
ฉันจะสร้างบ้านที่น่าอยู่ สำหรับเด็ก
Somewhere they wouldn't feel scared or neglected.
ๆ ที่ที่จะ พวกเขาไม่ต้องหวาดกลัวในเรื่องใดๆ
A place full of love, not
ที่ที่เต็มไปด้วยความ รัก
booze and microwave dinners and
ไม่ใช่ที่ที่เต็มไปด้วยขวดเหล้าแล้วก็ไมโครเวฟ แล้วก็ความกลัว ต้องการแค่นั้นครับ แต่ทว่า นั่นคือภาพของบ้านที่ถูกไฟไหม้คือแบบว่าก็คือบ้านของเธอที่มันแบบไม่ใช่ที่ที่เรียกว่าบ้านได้ เต็มปาก
But what does it matter now?
แต่มันจะสำคัญอะไรล่ะคะตอนนี้
I can't turn back the time.
ฉันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้ว
Hmm, no, but
ไม่นะ แต่ว่า
with my help,
ด้วยความช่วยเหลือของฉัน
there is still something you can do.
มันยังมีบางอย่างที่เธอทำได้อยู่
Let's take a little walk, shall we?
เรามาเดินเล่นกันสักหน่อยดีไหม ชวนไปเดินเล่นว่ะ จะช่วยอะไรกูเนี่ย หลอกล่อกูแน่นอน นี่คืออะไรครับ อ้าวเหี้ยขังกูซะงั้น What the fuck นั่นไง The Queen of Maggot นี่เป็นภาพของ Lorelai ที่เหมือนก้มหน้าร้องไห้อยู่นะครับ แล้วก็ภาพตอนโดนพ่อเลี้ยงแทงคอฮะ ภาพแรกคือการเสียใจที่แม่เสียชีวิต แล้วก็ภาพที่สองคือโดนแทงตาย ไอ้จอนชั่ว แล้วภาพนี้ครับ
This last memory of your life.
นี่คือความทรงจำสุดท้ายของชีวิตของเธอ
Pretty dreadful even for my standards.
ค่อนข้าง
What's he doing to Beth?
แย่มากเลยนะ ต่อให้เทียบกับมาตรฐานของฉัน
I believe
เขาทำ อะไรกับเบธอะ
he will drown her, Lorelai.
ฉันมั่นใจว่าเขากำลังจะเอาเด็กน้อยนั่นไปกดน้ำให้ตาย
You'd like to stop that man, wouldn't you?
เธออยากจะหยุดเขาไหมล่ะฮะ
Yeah.
อยากสิแต่จะหยุดได้ยังไง
But how?
อะ
It's too late.
ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วอะแม่งจะเอา
And
ลูกไปกด น้ำ เฮีย
what if I told you that it was not?
แล้วถ้าฉันบอกเธอว่ามันยังไม่สายเกินไปล่ะ
What?
อะไรนะ
I'll bring you back to life.
ฉันจะทำให้เธอกลับไปมี ชีวิต
You'll carry on right from where you died.
เธอจะได้เริ่มจากจุดที่เธอตาย
Then you can pull Bethany out of that evil man's fingers.
จาก นั้น เธอจะได้ช่วยเบธานีออกจากมือที่ชั่ว ร้ายของผู้ชายคนนั้นฟังดูดีใช่ไหมล่ะ
Sounds good, doesn't it?
ตอบได้สองแบบครับ แล้วคุณทำแบบนั้นได้จริงๆเหรอ แบบที่สองคือฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะสามารถเชื่อใจคุณได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยจังหวะนี้ไม่ต้องถามแล้วว่าเชื่อใจได้ไหมคือผมตอบแบบความเป็นจริงอะนะครับ ตอบด้วยสัญชาตญาณเลยว่าถ้าผมเป็น Lorelai นะตอนนั้นน่ะเราแม่งใจเราคิดถึงแต่น้องแล้วอะคือเด็กตัวเล็กๆคนเดียวกำลังจะถูกกดน้ำตายอะอะไรที่ทำเพื่อช่วยน้องได้เราจะทำครับ ถามเลยว่าคุณทำได้เหรอ
And you really can do that?
คุณทำแบบนั้นได้จริงๆเหรอ
Most certainly.
แน่นอนสิจ๊ะ แต่ว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายนะ
That is for
I'll pay it.
ฉันจะยอมจ่ายมันเอง
It's nothing really.
จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ อะไรมากหรอก
I just want you to fetch something for me.
ฉันอยากให้เธอทำอะไรให้ฉันหน่อย fetch ใช่ไหมเหมือนให้ไปลอกอะไรออกมาให้อย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ คำศัพท์นี้ fetch ไม่ได้แปลว่าลอก มันแปลว่าแบบเรียกหรือทำอะไรให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ย แล้วมันคืออะไรล่ะ
All right. What is it?
คุณต้องการอะไร
I just need one final ingredient for my stew.
ฉันต้องการส่วนผสมสุดท้ายเพื่อ ทำสตูของฉัน
A fin of shark.
ฉันต้องการครีบฉลาม
Just a slice.
เธอแค่ต้องหั่นมัน
Really?
แค่บางๆเท่านั้น
You want me to kill a shark?
แค่เนี้ยอยากให้ฉันฆ่าฉลามเหรอ
Oh, there's one
อ๋อ
already dead not far from here.
จริงๆแล้วมันนอนตายอยู่ไม่ไกลจากที่นี่หรอก
Where?
ที่ไหนล่ะ
Look for the lonely seashore.
มองหาชายหาดที่เงียบเหงานั่นสิ อ๋อ บทที่สามมันชื่อ Lonely Seashore นี่หว่า ชายหาดที่ที่เงียบเหงานะครับ นี่แหละชื่อบท และตอนนี้มันจะให้เราไปเอาครีบฉลามนะครับ ฉลามเพื่อมาทำสตูเนี่ยนะ เท่าที่เห็นก็คือมันมีรูปของชายหาดที่เงียบเหงาอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ
What a lonely seashore.
นี่ไง What a lonely seashore กดเลยครับ ที่นี่แหละฮะ มันนอนตายอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ เห็นเธอบอกอย่างนั้นนะครับ The Queen of My God พอมองเข้าไปในรูปภาพ เราก็เข้ามาในรูปภาพนี้จริงๆ มองไปที่ทะเลครับ กดอะไรที่ทะเลได้ ถ้ากดคือออก ไม่ ไม่ออกด้วย ปลาดาว
Oh, you poor thing.
โธ่ เจ้าปลาน่าสงสาร
You belong in the ocean,
เธอควรจะไป อยู่ในมหาสมุทรนะ
not here.
ไม่ใช่ที่นี่ เก็บขึ้นมา เอาไปปล่อย เป็นคนใจดีอ่ะ นี่ครับ You belong to the sea ว่ะ ได้ achievement ด้วย นี่ใจดีมากเลยนะเราเนี่ย ผมเล่นเป็นสาวน้อย ผู้จิตใจอบอ้อมอารีครับ กามาบวกหนึ่งครับ เอ๋กามาก็คือกรรมนะครับ กรรมบวกหนึ่ง กูทำอะไรไม่ดีป่าวะเนี่ย โชเว ล
Has someone been digging here?
มีใครมาขุดอะไรตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย หยิบ หรือเราไม่ควรไปแตะต้องอะไรที่ไม่ควรแตะวะ ที่นี่มีกุญแจล็อกหน้าประตูอยู่ ลองเอา
That's a huge padlock.
อันนี้ทุบดู ครับ
This nope. That's not gonna work.
ไม่ได้นะ นั่นอะไรอ่ะ คาแจ็ค ที่ยกรถนะครับ
That's not it.
ผมเริ่มสงสัยตัวเองว่าผมไปทำอะไรเมื่อกี้นี้ควรจะทำหรือเปล่า เดินขึ้นไปครับในเรือ แล้วเหมือนใต้เรือเนี่ยจะมีอะไรถูกซ่อนอยู่ นี่ไงฉลาม
I think there's something stuck inside the shark's jaws.
ฉันว่ามีบางอย่างติดอยู่ในกรามของปลาฉลามนะ
There's something inside the shark.
ต้องใช้อันนี้งัด
If only I could get these jaws open.
ถ่างปากฉลามออกแล้วก็ล้วงเข้าไปดูครับ ไอ้เหี้ยอย่าหลุดนะมึง แขนขาดเลยนะ อะไรอ่ะ
Camcorder.
แคมโคเดอร์คือกล้องนี่นะ
Okay.
โอเค แล้วก็คีบครับ
I'll need something to cut it off.
ฉันต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งตัดมันออกมา
Nope.
แล้วใช้พลั่วไม่ได้ด้วย ลองมองเข้าไปดูครับ เกิดอะไรขึ้นในกล้อง เหมือนจะมีบางอย่างตรงห่วงยางแดงๆนั่นนะ ไปดูกัน อาจจะต้องไปขุดตรงนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่า แถวเนี้ยครับ
It would take me ages to dig here with just my hands.
ลองขุดดูครับ อะไรสักอย่างหนึ่ง ซากศพ เห
The skeleton looks ancient.
โครงกระดูกนี่ดูเก่ามากเลย
Poor chap.
โธ่เอ้ย น่าสงสาร จริง
Stabbed right in the gut.
ดูเหมือนว่าเขาจะถูกแทงครับ ได้แล้ว มีด เอามีดนี่ไป ตัดครีบฉลาม แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับการที่จะชุบชีวิตให้เราแค่เรามาตัดครีบฉลามให้ มาทำเองก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ นี่คือข้อแลกเปลี่ยนจริงเหรอวะ เชื่อใจบ่ได้ ตัดคีบครับ ได้แล้ว ขอแค่ชิ้นส่วนเดียว
This is what I came for.
ฉันมาเพื่อสิ่งนี้ ทีนี้
How do we leave this place?
ฉันจะไปจากที่นี่ได้ยังไง นั่นสิ
Ah!
เฮ้ยเหี้ย
Get out of my way!
ออกไปอย่ามาเกะกะฉัน เราเตะหุ่นนั่นครับ แล้วมีกุญแจอยู่ที่นิ้วอ่ะ
Well, aren't you a very strange key?
ช่างเป็นกุญแจที่แปลกมาก กุญแจแม่งติดอยู่ที่นิ้วชี้เว้ย หรือว่าคอมไบได้ไหม
That's not gonna work.
ไขนั่นไง ไขตรงไอ้บ้านไม้เล็กๆตรงเนี้ย กลับได้ไหม กลับเข้าบ้านดิ มาโผล่ที่บ้านของ Queen of Maggot หรือเปล่า อ่า ใช่ครับ กลับมาได้แล้วว่ะ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมต้องมีสามห้อง สื่ออะไรปะเนี่ย แต่ละรูป ต้องมีอะไรแน่ เลย
I've got it.
ฉันได้มาแล้วค่ะ
Yes, put it in the pot, would you?
เอ อ เอามาใส่ หม้อเลยได้ไหมจ๊ะ มาใส่หม้อเลย กูมาช่วย Queen of Maggot ทำอาหารแล้วเนี่ย ซุปหูฉลามเหรอ แล้วแดกด้วย
Eat, my child.
กินเข้าไปเด็กน้อยของฉัน
This hot stew will make your heart
สตูร้อนๆนี่จะทำให้หัวใจของเธอเต้นอีกครั้งหนึ่ง
beat again.
I've never had shark before.
ฉันไม่เคยกินฉลามมาก่อนน่ะ
Quite nice.
อร่อยดีเหมือนกันนะคะ
Indeed.
แน่นอนสิ
And should you ever come back,
แล้วก็อย่าลืมกลับมากินอีก
there's plenty left for later.
นะ เพราะว่า เหลือไว้กินวันหลังด้วย
It would be a shame to waste it.
ถ้าทิ้งไว้คงเสียดายแย่เลย ไอ้เหี้ยแม่ง แม่งมีอะไรแน่ๆเลย
It's time for you to have your revenge.
ได้เวลาที่เธอ จะได้ล้างแค้นแล้ว
Rosebery Lane. God, I hate that place.
โรสเบอรี่ เลน พระเจ้าฉันเกลียดที่นี่แต่ฉันพร้อมแล้ว
But I'm ready.
This is your second chance.
นี่คือโอกาสที่สองของเธอ
Don't waste it.
อย่าทำให้เสียเปล่าล่ะ โรสเบอรี่เลนก็คือบ้านนะครับ คือผมสงสัยเว้ยใส่คำพูดของ Queen of Maggot บอกว่า ยังมีเหลืออยู่นะ อย่าลืมกลับมากินต่อด้วย ถ้าทิ้งไว้คงเสียดายแย่ แปลว่ากูต้องกลับมาอีกรอบเหรอ กลับมาทำไมอ่ะ ถ้าไม่ตายก็ไม่ต้องกลับมาป่ะ แม่งพูดแบบเป็นในๆว่า
I'm coming to save you, Bethany.
พี่จะมาช่วยเธอแล้วเบธานี เอาจริงเลย Lonely Seashore ครับ แล้วเราฟื้นขึ้นมาจากความตายได้หรือเปล่า บทที่สี่ครับ A second chance นี่ไง โอกาสครั้งที่สอง